Be2C และวันนี้นะคะขนุนพาทุกท่านมาอยู่ที่งาน Krungsri Auto Test Drive Ultimate ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งปีนี้นะคะทาง Krungsri Auto ได้ใช้ระบบบัตรคิวของบริษัท Betask เป็นปีที่ สอง แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนอยู่กับขนุนในรายการ Be2C และวันนี้นะคะขนุนพาทุกท่านมาอยู่ที่งาน Krungsri Auto Test Drive Ultimate ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งปีนี้นะคะทาง Krungsri Auto ได้ใช้ระบบบัตรคิวของบริษัท Betask เป็นปีที่ สอง แล้วนะคะ เพราะบริษัท Betask ของเรานะคะ ระบบบัตรคิวสามารถช่วยจัดการคิวภายในงาน และสามารถ run คิวเรียกคิวแบบ real time ลูกค้าเองนะคะก็ไม่ต้องกังวลว่าจะถูกข้ามคิวด้วย เพราะลูกค้าจะได้รับการแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ Official บอกเลยนะคะว่าภาพบรรยากาศในงานตอนนี้คึกคักมากๆเลย และการใช้งานระบบบัตรคิวจะเป็นอย่างไรนั้น ไปดูในงานได้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะจะขออนุญาตสัมภาษณ์คุณเพลงนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของงานนะคะของ Krungsri Auto Test Drive ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ จะสอบถามนิดนึงค่ะว่าทำไมถึงเลือกใช้ระบบบัตรคิวของ Betask เป็นปีที่ สอง แล้วคะ
ค่ะ ก็รู้สึกว่ามีการ support ตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรหน้างาน หรือว่าเราต้องการอะไรด่วนแค่ไหน คือทางทีม Betask เนี่ยก็จะ support เราตลอด แล้วก็เอ่อเรื่องระบบคิวนะคะ ก็คือเป็นไปได้ตามที่ทาง Organize ค่ะต้องการนะคะ แล้วก็สามารถปรับแก้ไขทุกอย่างได้ตามที่ทางทีมเนี่ยต้องการ
ได้เลยค่ะ ก็วันนี้ขอบคุณทางคุณเพลงนะคะ แล้วก็ทาง Krungsri Auto Test Drive นะคะที่เลือกระบบบัตรคิวของบริษัท Betask มาช่วยจัดการคิวในวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ และนี่นะคะก็คือภาพบรรยากาศในงานของ Krungsri Auto Ultimate Test Drive ปี สองพันยี่สิบห้า ส่วนท่านใดนะคะที่สนใจระบบบัตรคิวของบริษัท Betask เพื่อไปช่วยจัดการคิวภายในงานอีเวนต์สามารถติดต่อได้ที่เว็บ Betask ไทย ไลน์ แอดและเพจ Facebook สำหรับวันนี้นะคะขนุนและรายการ Be2C ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่งานหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย